ากย้ายไปอยู่ประเทศออสเตรเลียมีวิธีไหนบ้าง แล้วต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ การย้ายมาออสเตรเลียนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็คือทุกคนที่มาออสเตรเลียต้องมีวีซ่า วีซ่าเนี่ยจะมี สาม ประเภทหลักๆเลยถ้าพูดถึงวีซ่าแบบเป็น permanent หรือว่าการย้ายมาอยู่ถาวร อันแรกเนี่ยก็คือการทำงานทักษะอาชีพ ก็ไม่ว่าจะเป็นคนสปอนเซอร์ หรือว่าเราใช้คะแนนของตัวเอง อันที่สองก็คือติดตามครอบครัวมานะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าลูกหรือว่าคู่สมรสหรือ de facto partner นะคะ อันที่สามเนี่ยก็จะเป็นทางลี้ภัย แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอันทางลี้ภัยเนี่ยมันยากมากแล้วปกติทั่วๆไปคนไทยไม่สามารถจะทำอันนี้สำเร็จได้ แต่โอเคเรามา ดูทางที่คนส่วนใหญ่เขาใช้ที่จะมาย้ายมาอยู่ออสเตรเลียก่อน ก็คือทางทักษะอาชีพ และเพราะว่าปกติเนี่ยก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็วุฒิการศึกษา ดังนั้น pathway นี้คนเขาก็จะ ใช้การที่มาเรียนที่นี่ก่อน เพื่อที่จะมาเก็บประสบการณ์เก็บวุฒิเก็บภาษาอังกฤษก่อนที่จะหาสปอนเซอร์ หรือว่ายื่นขอทำงานที่นี่ได้ต่อค่ะ